ฮัลโหล test test เสียง test เสียง อืม วันนี้ก็มาในธีมของเจาะเวลาหาอดีต ทีนี้ ก็จะเล่าเรื่องของประวัติศาสตร์ ในทุกแง่มุมไม่ว่าการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเอาตั้งแต่สงครามโลก มาจนถึงปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นมีเกม อันไหนที่น่าสนใจเพลงอันไหน มีดารา มีหนังอะไรเกิดขึ้น ในช่วงนั้น อืม ก็จะมีโปรเจกต์ไว้ว่าจะทำ เพราะว่า เออ ก็จะเล่าเรื่องเพื่อให้ที่แบบเชื่อมโยงกับ อ่า เชื่อมโยงกับเหตุการณ์หลายๆอย่าง จะได้จำง่ายเวลาข้อสอบออกมาก็ อืม เวลาทำข้อสอบออกมาก็ คือ อืม ก็จะเล่าเรื่องหลายๆอย่าง เช่น ฟุตบอลมันก็ไม่ใช่แค่ฟุตบอล ใช่ไหม ฟุตบอลมันก็มีเหตุการณ์ การเมืองอะไรหลายๆอย่าง มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ อืม ใช่ ทำไมคนเมืองแมนเชสเตอร์กับคนเมืองลิเวอร์พูลถึงไม่ชอบ ถึงไม่ชอบมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ อืม อืม อันนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียมไว้ เออ เอ่อ ช่วงนี้ก็ปิดสงกรานต์ พรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานกันแล้ว อืม ก็นี่แหละ ไว้ว่างๆจะมาเล่าให้ฟัง ว่ามีอะไร เหตุการณ์ในอดีต หนังเพลง อืม คน คนรู้ไว้ อืม เออ ก็เอามาคุยกับพ่อแม่ลูกหลาน สาม เจเนอเรชั่น อืม ก็ อืม ตอนนี้ก็ เดี๋ยว เป็นโครงการ เบต้าไปก่อน อืม ก็ไว้เดี๋ยวมีเวลาก็จะตัดต่อให้มันแบบดีกว่านี้ อุปกรณ์ดีกว่านี้ อัน อันนี้ไว้ เอาง่ายๆอย่างนี้ก่อน เอาง่ายๆอย่างนี้ก่อน ไม่มีอะไร ก็ อืม เดี๋ยวไว้ แค่นี้ก่อนแล้วกัน